ชุดวิกเตอร์คันนี้เป็นชุดวิกเตอร์ที่แปะเข้าไปทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความมีมิติของตัวถังทำให้รถเนี่ยดูใหญ่แล้วก็ดูมีความเต็ม ดูมีความอิ่มของตัว body มากยิ่งขึ้นนั่นเองตัวเวกเลยคันนี้ใส่แม็กเวกด้วยมาพร้อมกับยางโตโย เขียวสะท้อนแสงแบบนี้เลยผมเรียกว่าเป็นสีเขียวเลมอนละกัน สวัสดีครับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัว EVEREST Wildtrak wrap สีเทาแลมโบทั้งคันใส่ล้อเวกใส่เบรก Brembo จัดเต็มมากๆครับคันนี้ใส่ยางโตโย Open Country Japan ด้วยนะมาดูกันว่าคันนี้ตกแต่งแล้วหล่อแล้วเท่ยังไงกันบ้างครับ อันดับแรกต้องบอกว่าคันนี้เป็น EVEREST Wildtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททำสี wrap สติกเกอร์เทาแลมโบแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทั้งคันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าแต่งเป็นกระจังหน้า FORD มาให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้า FORD ทำสีดำล้วนแบบนี้เลยกระจังหน้า FORD เลือกไฟได้นะครับจะเลือกเป็นไฟ mini light แบบนี้เป็นสีส้มสีขาว หรือ สีส้มสีขาวก็ได้นะครับส่องสว่างทั้งกลางวันกลางคืนมองเห็นชัดเจนแน่นอนตัวนี้เป็นสัญลักษณ์โลโก้ Wildtrak ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ติดมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่เป็นไฟหน้าแบบที่สุดของในรุ่นที่เป็นรุ่น top ๆของ Ford อยู่แล้วนะครับผมด้านหน้าต้องบอกว่าเสริมหล่อด้วยชุดวิกเตอร์คันนี้เป็นชุดวิกเตอร์ที่แปะเข้าไปทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความมีมิติของตัวถังทำให้รถเนี่ยดูใหญ่แล้วก็ดูมีความเต็มดูมีความอิ่มของตัว body มากยิ่งขึ้นนั่นเองตัวชุดวิกเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าทำสีได้ออกมา เหมือนกับสีที่ wrap สติกเกอร์เลยนะครับเว้นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ห่วงลากก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะสำหรับตัวชุดวิกเตอร์ครอบด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อสำหรับตัว EVEREST Wildtrak คันนี้ครับ ติดคิ้วซุ้มล้อของชุดวิกเตอร์สามนิ้วแบบสีดำเงาแบบนี้นะครับเป็นลายฟันเฟืองมาพร้อมกับแม็ก เวกเลยคันนี้ใส่แม็กเวกด้วยมาพร้อมกับยางโตโยขนาดตัวนี้ขนาดอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นแม็กเวกเลยนะครับผมยางโตโยก็เป็นยาง อาร์ ที เนาะตัวนี้การันตีเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะครับว่าเป็นคุณภาพดีแล้วก็เรื่องของเสียงเรื่องของการเกาะถนนเนี่ยต้องบอกว่าดีเยี่ยมอยู่แล้วแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยอัปเกรดจากดิสเบรกเดิมนะที่มีขนาดค่อนข้างจะอยู่ในไซส์มาตรฐานเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นให้มันกว้างขึ้นให้มันดูเต็มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่ตัวคาลิเปอร์เป็นสี เขียวสะท้อนแสงแบบนี้เลยผมเรียกว่าเป็นสีเขียวเลมอนละกันเนาะติดเป็นสีเขียวเลมอนแบบนี้ทำให้ตัว เรื่องของระยะการเบรกเรื่องของการเบรกเนี่ยทำให้ระยะมันกระชับขึ้นแล้วก็เบรกได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับคันนี้จัดทรงใส่ปีกนกปรับองศามาด้วยนะแล้วก็ใส่ตัว ปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับผมของค่าย Profender ด้วยนะครับเป็นโช้ค อัปเกรดด้วยนะ อัปเกรดเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คันนี้ต้องบอกว่าอัปเกรดช่วงล่างแบบเต็มแบบ full size แบบเต็มๆเลยคันนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง bi-turbo นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง bi-turbo แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยนิวตันเมตรที่ สามพันสองร้อย ถึง สามพันห้าร้อย รอบนะครับผม ตัวนี้กล้องรอบคันมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มเฟิร์มคันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว กันทรงกันสาดติดเรียบร้อยแล้ว ถ้วยรองมือเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมๆตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้สีเทาแลมโบจัดไปครับ และเป็นสีเทาแลมโบอายุการใช้งานของตัวสติกเกอร์เนี่ยมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ถ้าเราไม่ชอบ wrap ใหม่ครับ ลอกออกแล้ว wrap ใหม่หรือจะใช้สีเดิมสีขาวเนี่ยก็ได้ทำให้ตัวรถเนี่ยยืดอายุการใช้งานของสีได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนราวหลังคาคันนี้เป็นมาตรฐานของ Ford นะมีมาให้อยู่แล้วเนาะ ตัวช่องว่างระหว่างตัวหลังคากับ rack หลังคาเนี่ยตัวราวหลังคาเนี่ยก็กว้างขึ้นเนาะทำให้เวลามัดคงมัดของอะไรพวกนี้ก็สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายง่ายมากขึ้นนั่นเอง ด้านท้ายก็ใส่คาลิปเปอร์อัปเกรดมาด้วยนะล้อเวกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นจานเบรกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ระยะเบรกแล้วก็การเบรกเนี่ยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกไม่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อ ด้านท้ายต้องบอกว่าใส่ตัวสปอยเลอร์ของชุดวิกเตอร์อีกหนึ่งชิ้นนะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วเป็นชุดครอบนะครับ ครอบเข้าไปทำให้ตัวมิติตัวถังของตัวรถเนี่ยดูมีความ บึกบึนเนาะแล้วก็ดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวด้านท้ายเนี่ยต้องใส่ต้องบอกว่าใส่ท่อหลอกนะ เป็นชุดวิกเตอร์แปะเข้าไปตัวนี้ไม่ได้เจาะนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอันตรายให้กับสีตัวรถเป็นชุดครอบ เดิมนะครับ ครอบเข้าไปทำให้ตัวรถเนี่ยดูเต็ม ดูมีกิมมิคแล้วดูมีความเท่ดูมีความหล่อดูมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ท่อนี้เป็นท่อหลวท่อหลอกนะครับใส่มาให้สี่คู่เลย แล้วก็มีไฟด้านท้ายตรงนี้มาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไฟด้านท้ายนะครับ อ่า ไฟด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไฟส่องสว่าง แล้วก็พร้อมกับไฟ signature นะ ความเป็นเอเวอเรสต์เดิมก็ยังคงอยู่ พร้อมกับความเป็น Wildtrak ที่เป็นสายลุยเพิ่มเติมเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อว่าภายในของ EVEREST Wildtrak มีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่า EVEREST Wildtrak ตัวนี้เป็น EVEREST Wildtrak ที่ มีความเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เดิมนะ เป็นด้ายสีส้มเดินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยเนาะปรับไฟฟ้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัยเป็น e-part หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ขับขี่ง่าย เบา ขับขี่เร็ว ความเบาจะมีมากขึ้นนะครับ ขับขี่ ความเร็วสูงขึ้น พวงมาลัยจะค่อยๆหนักขึ้นตามความเร็วที่เราขับนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ display ด้านหน้าขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วที่เป็นหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับ Next Gen Ranger Wildtrak EVEREST Wildtrak คันนี้มาพร้อมกับเกียร์เกียร์ e-shifter นะครับ เกียร์ e-shifter จะเป็นเกียร์ปรับอัตโนมัติขนาด สิบ speed นะ มีระบบในเรื่องของการ ช่วยในการถอยจอดนะครับ เข้าซองเองโดยอัตโนมัติโดยกดปุ่มนี้เนาะแล้วก็โหมดในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Off Road โฟร์ High โฟร์ Low หรือ สอง เอช ก็สามารถขับได้ครับ เป็นโหมด Shift on the fly ด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดเข้าโหมด โฟร์ High เนี่ยขับขี่ไม่เกินความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สามารถเปลี่ยนเป็นโหมด โฟร์ High ได้เลยภายในก็จะเป็นสีออกดำๆประมาณนี้ยังมีความขรึมยังมีความเท่ยังมีความบึกบึนของตัวรถอยู่นะครับผมประมาณนี้สำหรับตัว EVEREST Wildtrak นะครับผม อ่าโอเค ถ้าสมมติลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า ห้า หก ตั้มพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ส่งมอบรถกันถึงหน้าบ้านเลยนะครับเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดนะครับ มีงบประมาณออกรถเท่าไหร่เราคุยกันได้นะนะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการไลฟ์เอ้ยไม่ใช่สิ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ